เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้เจ็บ look look go to look there เจ็บ Look over there look
It's like looking for a golf ball after you've hit it.
See that? That was there when they go big. แต่นี่แก่แล้วนะคะเพื่อนๆ It just look like you really when you getting old got no use.
I'll show you later.
<laughs> บอกแก่แล้ว แก่แล้วไม่มีประโยชน์ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยนะคะ ที่ดอกออกแล้วนะคะ คนช่วยหาหาไม่เจอค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ มาเจออีกค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ เดี๋ยวพี่พาให้ดูข้างล่างนะคะ ว่าเห็ดอะไร อันนี้น่ากลัวค่ะ นี่ก็อีกเห็ดนึงนี่ก็อีกนะคะนี่ ตรงนี้นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรจริง ๆ นะคะ อุ้ยเห็ดเยอะ อิสระลูก ลูก อันนี้เพื่อนๆคนไหนรู้นะ บอกพี่พาด้วย ใครรู้ช่วยบอกพี่พาด้วยนะคะ ใครที่ เป็นเซียนเห็ดนะคะ ใครที่เป็นเซียนเห็ดนะคะ บอกพี่พาด้วย อุ้ย นี่นะคะ เยอะมากเลยเพื่อนๆ นี่นะคะ ใครเป็นเซียนเห็ดบอกพี่พาด้วยนะคะว่านี่คือเห็ดอะไร นะแล้วพี่พาจะตัดเขาออกมาทำไม แต่มันเยอะมากค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะ มันเยอะมาก มันเยอะ แต่พี่พาไม่รู้ว่ามัน เป็นเห็ดอะไรนะคะ อู้เต็มเลยนะคะ นี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะคะ นี่ ใช่หมดเลยนะคะ เต็มพื้นเลย อันนี้ก็คล้ายๆคล้ายๆดอกเมื่อกี้นะคะ เป็นแข็งๆคล้ายๆเห็ดกระด้างบ้านเรานะคะ แล้วก็นี่อีกนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็เห็ด นี่จะเป็นเห็ดดิน นี่ก็อีกเห็ดหนึ่งโอ้ อันนี้พี่พาเห็นเขาทาน ที่มีเป็นดำๆข้างล่างนะคะ ไปแล้วลุง โอ้ยเนาะ มันหลายคักมันหลายคักเพื่อนๆนี่ ใช่ทั้งนั้นเลย มันเห็ดอีหยังบอกข่อยในเด้อบอกข่อยในเด้อ มันเยอะมากเลยเพื่อนๆลักษณะมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วตรงนี้มันก็เป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย พี่พาอยู่ข้างๆทางนะคะขึ้นเต็มเลยค่ะเนี่ย ขึ้นเต็มเลย พี่พาจะเห็น ไปที่ไหนก็จะเห็นนะคะเนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลยอุ้ยถ้าเป็นบ้านเรานะ ใครรู้จักบอกพี่พาด้วยนะคะ ใครรู้จักว่ามันกินได้ไหมโอ้ยกำลัง อ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆกำลังอุ้ยแกงเปิดคือจะแซ่บเนาะ มันไม่เหม็นนะมันหอมนะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ย เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ย ดู นี่นะคะ เพื่อนๆใครรู้มั่งบอกด้วยนะคะดู เป็นเหมือนดูเปิดหญ้าออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ก็ใช่นะคะ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นะคะเพื่อนๆนี่ก็ใช่ นั่งอยู่ที่เดียวพอเลยค่ะ ดูเต็มเลยค่ะ ไปต่อ เพื่อนๆนี่ มาเจออีก นี่ กลุ่มเบลเลอร์เลยค่ะ เดี๋ยวพี่พาเอาขึ้นมาทั้งโคนให้ดูนะคะนี่นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ย ใช่ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆใช่ทั้งนั้นเลย โอ้ยดู หน้าไปแกง นั่นก็ใช่นะคะเพื่อนๆนั่นก็ใช่ นั่นก็ใช่นะคะ หรือว่าจะเป็นเห็ดสน นี่ก็ใช่นี่ก็เห็ดนะคะเพื่อนๆ อุ้ยรอจะขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ใช่นะคะ โอ้ยมันเห็ดอะไรเนี่ย พี่ภาต้องไปศึกษาเรื่องเห็ดซะแล้วนะคะ เยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วมันไม่ใช่ดอกบางๆ ดอกนั่นนะ ดอกอวบๆ ขาหนาๆ ขาหนาๆนะคะเพื่อนๆ ดู ใช่ทั้งนั้นเลย อุ๊ย มีรอยหนอน มีรอยสล็อกมากินด้วยเนี่ย เขาบอกว่าถ้ามีตัวหนอนมากินนะคะเพื่อนๆ จะเป็นเห็ดที่กินได้นะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวพี่ภาเอาลงไปแช่น้ำข้าวดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่ภาลองเก็บไปสักนิดนึงนะคะ ไม่เอาไปเยอะค่ะ ไม่เอาไปเยอะนะคะ ไปลองดูตามคำโบราณ ความเชื่อของคนไทยเรา เพราะว่าพี่ภายังมีเวลาอีกเยอะที่จะมาเก็บดู ดูเขากำลังขึ้นนะคะ กำลังเป็นเล็กๆเต็มเลยค่ะ ตอนนี้เห็ดที่นี่กำลังงอกนะคะเพื่อนๆ เต็มเลย เดี๋ยวพี่ภาเอาลองไป โอ้ย นี่ก็ใช่นะคะเพื่อนๆ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ มันเยอะไปหมดเลยค่ะนะ โอ้ย โอ้ย ดอกเบ้อเร่อเลยเห็นไหม เดี๋ยวขอเอาไปสักนิดนะคะ นี่ขนาดไม่ได้เตรียมตัวมา <laughs> พี่ภาจะพกมีด พี่ภาจะพกมีดพกถุงนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ พี่ภาจะลองเอาลงไปแช่น้ำซาวข้าวดูนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นสีไหนนะคะ ลองวิธีบ้านๆของเราดูนะคะ แล้วมันจะมีเห็ดอะไรไม่รู้ดอกเบ้อเร่อเบ้อเตอเลย เดี๋ยวพี่ภาจะไป ตรงใต้ต้นสนนะคะ มันเคยมีเห็ด ผึ้งนะคะ ที่โคนใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวพี่ภาจะลงไปดูเนาะ ว่าจะมีมาให้เพื่อนๆได้ชมไหม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อุ๊ย ดอกไม้สวยจัง ดอกไม้คู่กับเห็ดไหมเนี่ย โอเคค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ